สวัสดีค่ะน้าบลค่ะ ค่ะมาตามแนวทางกับน้าบลค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะมื้อนี้มาตามน้าบลวันที่ยี่สิบค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าฝันแล้วฝันได้จักมื้อน้าบล
ฝันวันที่สิบเก้านั่นละ
ฝันวันที่สิบเก้าเนาะค่ะ
อืม
บอกสู่ฟังแหน่น้าบลฝันแนวใดนอ
ฝันว่าหมู่มาชวนไปเล่นไพ่
ค่ะ
ไปเล่นไพ่ เพิ่นก็พากันไปบาดนี้หมู่นั่นบอกว่าไพ่มันสิขาดอีเจ็ดกับอีสามเพิ่นว่า
อืม
เจ็ดกับอีสามไพ่ไพ่เพิ่นนี่นะ
ค่ะ
โอ้ยบ่ยากอยู่เรือนเฮาก็มีว่าไพ่ ก็เลยมาเอาอยู่เรือนไปอีเจ็ดกับอีสาม
อืม
ก็พากันไปเล่น ไปเล่นมัน เล่นเอาอีเจ็ดกับอีสามไปใส่ตัวนั้นเล่นไพ่หมานหมาน หมู่ว่าโอ้ยไพ่ตัวก็หมานดีเนาะเพิ่นว่าหมู่
ค่ะ
แต่เงินบักหลายหนึ่ง ไปกับหมู่ ไปเล่นไพ่พากันไปเล่นไพ่มีเงินหลาย บาดก็ได้หลายแล้วพากันมาบาดนี้ก็บอกตัวเสียออกอยู่ว่าไพ่อีเจ็ดกับอีสาม
อืม
เอาออกเนี่ยว่าของเฮามันสิขาดที่ไพ่เฮามันสิขาดว่า
ค่ะ
มันสิขาดเป็นไพ่เฮาเฮาก็เอาออกนะ เออพอดีนะซื้อเลขนำเพิ่นว่าหมอนั่นว่า ซื้อเลขซื้อเลขตัวเลขก็อีเจ็ดกับอีสามดิว่าซั่น หมอนั่นว่า
อืม ผู้เสี่ยวนั่นบ่คะ
เออเออผู้โอน ไปนำกันนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ซื้ออีเจ็ดอันซื้ออีเจ็ดกับอีสามดิล่ะเพิ่นว่า มันมันหมานเพิ่นว่า ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันเล่นเรื่องไพ่อีกแล้วว่ะ
อืม
ฝันเรื่องไพ่อีกแล้ววันนี้ว่า
ค่ะ ฝันสั้นๆเนาะ
อือฝันสั้นๆฝันบ่ยาวดอก เพราะว่าปวดหัวเข่านี่
ค่ะ
ปวดหัวเข่าแฮง เมื่อขึ้นโอ้ยฝันแนวนี้เลขสิออกบ่ว่า แต่เก่าบ่เคยออกอยู่เดะอีเจ็ดกับอีสามนี่
อืม
เพราะว่าไปไปเล่นไฮโลมันเคยผันว่าไปเล่นไฮโลมันออกกับหกออกแต่หกกับสามออกแต่หกกับสาม
มันก็ออกอีหลีบ่คะ
ออกอีหลีออกเลขอีหลี
อืม แล้วในความฝันนี่นะบนสิให้แนวทางตัวใดนอ
เจ็ดสามเท่านั้นล่ะ
เจ็ดสาม
อืมเจ็ดสามอืมเจ็ดสามสามเจ็ดนี่
กลับเอาเนาะ เจ็ดสามสามเจ็ด
อืม ก็บ่
เลขสามตัวมีบ่
บ่บ่เกี่ยวกับอายุอิหยังดอก มันสั้นๆนี่ล่ะ
อืม ค่ะ บ่เกี่ยวกับอายุเนาะ
อืม
เลข เอาเลขไพ่เลยแม่นบ่
เอาเลขไฟเลย
อีเจ็ดอีสามเลขที่เขาบอก
อืม
ค่ะ เป็นแนวทางของน้าบลเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ เลขน้าบลไหมาเจ็ดสามเนาะกลับนำก็คือสามเจ็ด
อืม อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันเนาะน้าบลเนาะ
อืม
ค่ะ แล้วก็สามกับแปดนี่ก็ตัวเดียวกันค่ะ อาจสิกลับกันก็ได้เนาะค่ะ
เอาเขาตรงนั้น
ค่ะน้าบนว่าสิไปไสนอนี่นอ
เออสิเข้าไปในบ้านอยู่
อืมพอดีมาพ้อเพิ่นเนาะค่ะว่าสิมาตามเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของน้าบนขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้าบนสุผู้สุคนค่ะน้าบนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
บ่มีเนาะค่ะฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะค่ะขอบคุณน้าบนหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้าบนค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ น้าบนนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าฝันคืนวันที่สิบเก้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่ามีหมู่มาหาเพิ่นว่าละส่วนน้าบนนี่ไปเล่นไพ่เพิ่นว่า น้าบนก็เลยไปเพิ่นว่าพอไปแล้วหมู่ก็เลยบอกว่า ไพ่นี่มันขาดอีเจ็ดกับอีสามเด้อเพิ่นว่าค่ะน้าบนก็เลยว่าบ่เป็นหยังอยู่เฮือนมีอยู่เดี๋ยวไปเอามาว่าซั่นน้าบนก็เลยไปเอาไพ่เจ้าของมาเนาะค่ะอีเจ็ดกับอีสามเพิ่นว่าค่ะพอเอามาแล้วก็ไปเล่นนำกันเพิ่นว่า เล่นหมานหมานเพิ่นว่าได้เงินบักหลายเพิ่นว่าค่ะมีแต่เขากับเขาเพิ่นว่าค่ะพอเล่นเสร็จแล้วก็เลยพากันกลับเพิ่นว่าพอกลับแล้วหมู่ก็เลยถามว่าสิเอาคืนอยู่บ่อีเจ็ดกับอีสามนี่สิเอาออกไปอยู่บ่เนาะค่ะน้าบนก็เลยว่าห้วยก็เอานั่นแหล้วเพิ่นว่าเอากลับไปนั่นแหล้วถ้าบ่เอากลับไป ไพ่ของเพิ่นก็สิขาดเพิ่นว่าค่ะ หมู่ก็เลยว่าเออพอดีนั่นละ ซื้อเลขนำเด้อว่าซั่นเจ็ดกับสามว่าซั่น บอกน้าบนให้ซื้อเลขอีเจ็ดกับอีสามนำเพิ่นว่าค่ะก็คือเจ็ดสามเนาะค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าน้าบนก็เลยได้แนวทางมาให้เนาะค่ะในงวดนี้ก็คือเจ็ดสามวงกลมให้เลขไพ่เนาะค่ะเจ็ดสามเน้นเนาะค่ะวงกลมให้พร้อมค่ะโตกันก็คือสามเจ็ดค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขผีบอกเนาะค่ะ เจ็ดอาจสิกลับหัวเป็นหนึ่งก็ได้เนาะค่ะหรือว่าสามอาจสิกลับหัวเป็นแปดก็ได้ค่ะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ